เนี่ยขนาดสร้างศาลาที่นี่นะก็บอกเอาเสาเอกไหมครับอืม ไม่รู้ตรงไหนเอกอะเอาละนะ เนี่ยถามเลยนะอืม ไม่เสาไหนก็ได้นะอืม เสร็จแล้วเผลอไม่ได้นะเผลอปุ๊บเอาไปพันเลยนะ อ่าผ้าพันตกเย็นเราขึ้นไปตัดเลย เออเผลอหน่อยเดียวพันซะแล้ว นี่มันต้องทดสอบเนาะ ก็ตอนเป็นนักเรียนนะ พอเริ่มจะฝึกรักษาศีลใช่ไหม เราก็อย่างเงี้ย พอออกจากบ้านมาเคยไหว้ตลอดไง ไม่ไหว้มันก็กังวลเนาะ บางวันผ่านไปห้าสิบเมตรอย่างวกกลับมาไหว้นะ เดี๋ยวไม่ดีเอาสักหน่อยนะ อันนี้เรียกว่าคนไม่มีที่พึ่งไม่มีสรณะไง คนไม่มีสรณะ แต่คนจะคิดว่าตัวเราเป็นสรณะให้ตัวเองเนี่ยโอ้โหไม่ง่ายนะ เพราะมันหวงเหวงไง คนเรามันจะหาอะไรมาพึ่งสักอย่างเนี่ยวัตถุข้าวของอะไรก็ตามอ่ะ ขออืม อ่านะ